สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแกะกล่องเครื่องปริ้น3มิติของ EasyThreed รุ่น K10 นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเริ่มต้นเลยสำหรับคนที่เพิ่งจะใช้งานเครื่องปริ้น3มิติเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ราคาไม่แพงไม่เกิน 2,000 บาท มีขนาดพื้นที่ปริ้นงานกว้างคูณยาวคูณสูง ด้านละ 10 เซน ตัวเครื่องไม่มีจอแสดงผลใดๆ ในส่วนของเส้นใย filament เนี่ยจะรองรับแบบ PLA แล้วก็แบบ TPU นะครับ โอเค เราก็มาลองแกะกล่องกันเลยนะครับ ก็แกะเลยปึ๊บ ก็จะมีเส้นใยสีขาวมาให้ 1 ขดนะครับปึ๊บแล้วก็มีนะครับเป็นแผ่นคู่มือแผ่นพับนะครับ ก็จะเขียนว่า before using the printer เนาะอะไรอย่างงี้เนาะคือก่อนการใช้งาน printer นะครับอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวค่อยมาอ่านกันนะครับปึ๊บแล้วก็มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนเนาะปึ๊บประมาณนี้เลยโอเค ผ่านไปก่อนเนาะแล้วก็จะมีเป็นคู่มือเป็น user manual นะครับนี่เป็นเล่มก็ค่อนข้างหนาพอสมควรนะ โอเค เดี๋ยวค่อยอ่านอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ภายในกล่องก็จะมีนะครับอะแดปเตอร์นะครับ นี่มีอะแดปเตอร์มาให้นะปึ๊บแล้วก็จะมีเป็น micro SD card เนาะเป็นเมมโทรศัพท์นะครับ เสียบมาให้นะ แล้วก็มีตัวแปลงเนาะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ เพื่อให้เป็น USB เนาะทีนี้เขาก็เขียนว่ามีวิดีโอการสอนนะครับ แล้วก็มีซอฟต์แวร์อยู่ในการ์ด memory ตัวนี้เนาะแล้วเขาก็บอกว่าเครื่องปริ้นเนี่ยรองรับไอตัวเมมเนี่ยแค่4จิกแล้วก็8จิกเนาะประมาณนี้เลย ก็ผ่านไปทีนี้ก็มาเข้าสู่ตัวหลักเลยนะครับ ทีนี้เป็นกล่องอีกชั้นหนึ่งนะปึ๊บนี่อย่างนี้เลยนะครับ ก็จะมีปึ๊บนะครับ เป็นฐานเนาะนะครับ ขนาด 10คูณ10นะครับ แล้วก็ปริ้นได้ 10 เซนเนาะเป็นลักษณะอย่างนี้เลย แล้วก็อันนี้แบบตัวปรับสูงต่ำได้นะ เวลาเรา calibrate เนาะตัวแท่น โอเค อันนี้อันที่1เนาะผ่านไป แล้วก็มีอันนี้ก็ได้เป็นตัวที่ใส่เส้นพลาสติกเนาะเป็น filament เนาะโอเคปึ๊บแล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวต่อ โอเค ผ่านไปก่อนปึ๊บแล้วนี้ก็คือเป็นหัวความร้อนเนาะคือเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวกล่อง control นะครับ เป็นกล่อง controller นี่ประมาณนี้นะ ก็เห็นอยู่นะ ส่วนด้านนี้ก็จะมี Power supply เนี่ยก็มีแบบทั้งแบบ Type C นะ แต่ที่เขาแถมมาให้เนี่ยก็คือเป็นแบบหัวแบบนี้นะครับ นี่ก็คงอันนี้ก็คือเป็นสวิตช์เลือกนะว่าจะใช้แหล่งจ่ายไฟแบบ USB หรือว่าเป็นแบบรูกลมนะ แล้วก็เลือกอีกทีหนึ่งเนาะเนี่ยก็เป็น3แก๊กนะ แกนมันเนาะ อันนี้คือโอเคประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของกล่อง control แล้วก็หัวความร้อนเนาะ โอเค ผ่านไป แล้วก็คือนี้คือเป็นแกนที่ เราจะต้องต่อสายไฟเนาะ นี่ก็คือเป็นอย่างนี้เลย ก็เป็น น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะ ผมคิดว่านะไอตัว น่าจะเป็นอลูมิเนียม ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับไอตัวนี้ก็หุ้มพลาสติกนิดหน่อยเนาะ ก็หมดแล้วนะครับ ภายในกล่องก็มีประมาณนี้เลย โอเค แล้วก็เก็บกล่องไว้ก่อน ฟึบ อันนี้เขาก็บอกว่านะ คือมัน without power adapter นะ แต่ว่า เขาก็มีมาให้นะ โอเคอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยครับ โอเค เราก็มาประกอบกันเลยนะครับปึ๊บ step แรกนะครับ เขาก็ปึ๊บ อย่างนี้นะ เราก็ วางปึ๊บมันก็จะเข้าล็อกแบบนี้ แล้วเราก็หมุน ปึ๊บ มันก็จะ ได้แบบนี้เลย ปึ๊บนะครับ ต่อไปก็ ปึ๊บตัวนี้เลยนะครับ ครับใส่เข้าไประหว่าง2ตัวนี้เนาะกดลงไปตรงๆเลยนะครับอันนี้ ปึ๊บโอเค ทีนี้ต่อไปก็ใช้แกน Z นะครับทีนี้ นะครับมันอันนี้ก็จะเป็นรางสไลด์เนาะ นะครับเราก็จะสไลด์ลงไปในนี้นะครับ ปึ๊บแล้วก็ ปึ๊บให้สุดนะครับ ต่อไปก็เป็นตัวนี้นะครับ งี้เนาะ แล้วก็บิด ปึ๊บโอ้โหประมาณนี้เลย ทีนี้ก็ใส่หัวพิมพ์นะครับ ทีนี้ก็ ฟึบนี่เนาะ ปึ๊บโอเค จากนั้นนะครับเราก็เหลือตัวแฮนด์นะครับที่เป็นตัวใส่เส้นพลาสติก filament นะครับเราก็ใส่ไปตรงๆเลยนะครับ ปึ๊บโอเค ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับมันก็จะมีเขี้ยวเกาะตรงนี้นะตรงนี้จะเป็นเขี้ยวเกาะนะครับตรงนี้ ปึ๊บโอเคทีนี้ก็จะเหลือแต่ติดตั้งสายไฟนะครับทีนี้เราก็มาดูพวกสายแกน x y z เนอะโอเคแล้วก็มาต่อสายกันเลยนะครับ ฟืบแล้วก็ดูเลย ปึ๊บนะครับตัวแรกนะครับคือเป็นแกน x นะครับสายยาวสุดเนาะก็คือแกน x ก็คือตัวแขนตัวนี้นะครับก็คือสายตัวนี้เลยแล้วก็เสียบเลย ฟึบ นะครับแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ แกน x ต่อไป นะครับอันนี้ก็คือเป็นของแกน z เนอะแล้วก็นี่เลยแกน z ปึ๊บโอเคสุดท้ายนะครับก็คือเป็นแกน y นะครับแล้วก็ฟึบนี่แกน y นะครับ ฟึบโอเค ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับเนี่ย ฟึบ เป็นอันเสร็จร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะต่อไฟเลยนะครับทีนี้เราก็ดูเลยนะครับว่านะครับถ้าเราเลือกต่อสายไฟ 12 โวลต์จาก USB Type C นะครับก็ต้องเป็นอะแดปเตอร์ที่รองรับแบบ 12 โวลต์นะเราก็จะเลือกสวิตช์มาทางซ้ายแบบนี้เนาะก็คือฝั่งนี้เนาะส่วนถ้าเราเลือกเป็นรูกลมเราก็เลือกเป็นฝั่งขวานะครับ ฝั่งนี้คืออันนี้เนาะ แล้วก็ถ้าเราเลือกเป็นรูกลมเนี่ยเราก็มาติ๊ก กดฝั่งนี้ลงนะครับโอเคแล้วก็ต่อเลยผมก็เสียบเลย ฟึบ ทีนี้ผมก็จะเสียบปลั๊กเลย ฟึบ โอเคผมเสียบไฟแล้วนะครับเมื่อผมเสียบปลั๊กแล้วนะครับก็จะได้ยินเสียงเหมือนเป็นเสียงพัดลมนะ โอเคขั้นตอนแรกนะครับก็จะทำการปรับตัวแผ่นเพลทตัวฐานให้ระยะปลายหัวพิมพ์เนี่ยกับฐานเนี่ยห่างกัน 0.1 หรือก็คือความหนาของแผ่นกระดาษ A4 ทั่วไปนะครับผมก็จะทำการวางเลยนะครับปึ๊บแล้วผมก็กดหมายเลข1เลยปึ๊บ ครับเริ่มทำงานแล้วครับ ฟึบ โอเคแล้วก็ลองจับกระดาษดูนะว่ามัน รู้สึก ฝืดๆไหมเนาะแต่นี้ก็เหมือนจะรวมนะก็แสดงว่า ยังห่างอยู่นะครับผมก็จะหมุนน็อต นะครับผมก็หมุนตามเข็มนะเพื่อให้แผ่นเพลทยกขึ้นนะ ให้รู้สึกว่าเราดึงกระดาษเนี่ยรู้สึกว่า สัมผัสเล็กน้อยนะครับว่าโอเคประมาณว่าสัมผัสแล้วนะครับโอเคต่อไปเมื่อได้แล้วก็ไปจุดที่2เลยนะครับกดเลข2เลยนะ ปึ๊บ ผมก็ลอง ดึงดู โอเคอันนี้ก็รู้สึกโอเคนะ โอเคผมก็ไปจุดที่3เลย โอเคผมก็ลอง โอ้นี้ต้อง อันนี้เหมือนจะไม่สัมผัสนะครับผมก็จะหมุนตามเข็มนาฬิกานะ ให้มันขึ้นไป ตรงนี้รู้สึกว่าโดนแล้วแล้วก็ลองถอนนิดนึง ต่อไปก็ จุดที่4เลย ก็ลอง อันนี้ก็เหมือนจะไม่สัมผัสนะ ผมก็หมุนเข้าไปอีก โอเค รู้สึกว่าสัมผัสแล้ว โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้ผมก็ทำการปรับ calibrate นะครับ ตัว plate ที่เป็นฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค step ถัดไปนะครับ ผมก็จะทำการนะครับ ยกหัวพิมพ์ขึ้นนะครับ โดยการกดปุ่มสามเหลี่ยมสีเขียวตรงนี้นะครับ 3 วินาทีนะ แล้วก็ลองปล่อยมือนะครับ มันก็จะยกขึ้น 1 เซนนะครับ ผมก็จะกดต่อไปอีก ประมาณนี้ครับ แล้วก็อันนี้ออกได้แล้วนะครับ เราก็มาใส่เส้นพลาสติก filament กันเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ผมก็ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ผมใช้ครั้งแรกนะ ก็คือ อาจจะทำอะไรผิดพลาดไปบ้างนะ โอเค ผมก็ อันนี้ใส่ไว้ที่แขนของมันเนาะ ประมาณนี้เลยเนาะ ทีนี้เราก็ ผมก็ใส่ไปนะครับ ประมาณ 2 เส้นก่อนนะครับ อาจจะประมาณนี้เนาะ ผมก็ใส่เข้าไปเลย ฟึบ ฟึบ จนว่ามันชนแล้วนะ ใส่ไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันชนนะครับ แบบนี้เลย โอเค โอเค ปึ๊บ นะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ ผมกดปุ่ม feed นะ ไฟสีเขียวก็จะกระพริบนะครับ นั่นก็หมายความว่าหัวพิมพ์เนี่ยกำลังจะอุ่นความร้อนนะครับปึ๊บ อันนี้ก็เป็น เหมือนเป็นแผ่นแม่เหล็กนะ เราก็ลอง ช่วยมันกดนิดนึงเนาะ ใช้ แรงนิดหน่อยนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ จะเห็นว่าการกระพริบเนี่ยเริ่มช้าลงแล้วนะครับ แสดงว่าความร้อนเนี่ยเริ่มจะสูงขึ้นแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีนะ เราก็ลองช่วยมันนิดหน่อยปึ๊บ นะครับ เนี่ยผมกดลงไปเนี่ยมันก็ตามมาเลยนะ แล้วผมก็รู้สึกว่าตัวหัวมันฟีดเองนะ เนี่ย อันนี้ผมไม่ได้กดนะ อันนี้คือเหมือนว่ากลไกภายในหัวมันดึงเข้าไปเองนะ แต่เราต้องช่วยมันตอนแรกนิดนึงนะ ปึ๊บ โอเค นะครับ ตอนนี้ก็ เส้นใยก็จะออกมาแบบนี้เลยนะ นะครับ ตอนนี้การฟีดเหมือนว่าจะหยุดฟีดแล้วนะครับ โอเค ปึ๊บ ไฟก็หยุดกระพริบแล้วนะครับ โอเค ก็เครื่องก็น่าจะอุ่นพร้อมใช้งานแล้วนะครับเนี่ย โอเค เราก็มาเริ่มพิมพ์กันเลยนะครับ โดยนะครับไฟล์ที่ใช้สำหรับเครื่องนี้ก็คือเป็นไฟล์ G code นะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ใน micro SD card ที่เขาแถมมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ฟึบ แล้วก็หงายตัวนี้ขึ้นเนาะ ตัวขาทองแดงนะครับ ขึ้น แล้วเราก็เสียบเข้าไปในสล็อตเลยนะครับ ปึ๊บ ผมก็เสียบไปแล้วนะ ประมาณนี้เลย ทีนี้เราก็พร้อมที่จะกด play แล้วนะครับแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้นะ การที่เราฟีดเส้น filament นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันหยุดเนี่ย เราสามารถกดปุ่ม feed 1ครั้งได้นะครับ มันก็จะหยุดไหลเนาะ โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ใส่ไฟล์แล้วนะครับ ผมก็กด play เลยนะครับ ปึ๊บ นะครับ ไฟสามเหลี่ยมสีเขียวก็จะกระพริบนะครับ นั่นหมายความว่าหัว พิมพ์เนี่ยก็จะเริ่มร้อนขึ้นแล้วนะครับ ประมาณ 1 นาทีมันก็จะเริ่มทำงานนะ ทีนี้เมื่อมันเริ่มทำงานเนี่ยเราก็อาจจะต้องเตรียมคัตเตอร์นะ หรือเป็นอะไรก็ได้นะครับ คอยเช็ดหัวพิมพ์มันนะครับ ในตอนเริ่มต้นที่มันอาจจะมีส่วนเกินมาเนาะโอเคเดี๋ยวเราก็จะรอประมาณ 1 นาทีนะครับ ครับมันเริ่มแล้วนะครับ ผมก็ จึ๊กนะครับนี่มันจะมีส่วนเกินมานะ โอเค นะครับ มันเริ่มแล้วนะครับ ก็จะจริงๆจะมี โอเค นะครับ ก็ต้องมีพวกคัตเตอร์นะ แล้วก็มีพวกปากคีบนิดนึงเนาะนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะต้องคีบเส้นพลาสติกส่วนเกินออกนิดหน่อยเนาะโอเค แล้วก็ปล่อยมันเลยนะครับทีนี้ ว้าว โอเค ก็ได้มาแล้วนะครับเนี่ยฟืบ อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นแผ่นแม่เหล็กนะ ว้าว อันนี้ก็มีนิดหน่อยเนาะโอเค แล้วก็ แงะเลยเนาะ ปึ๊บโอเค ได้แล้วครับเนี่ย ก็จะประมาณนี้เลย ปึ๊บโอเคก็ความละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคานะครับ ทีนี้เราก็เอา คัตเตอร์นะครับมาแต่งออกเนาะ โอเคเดี๋ยวก็ประมาณนี้ไปก่อนเนาะปึ๊บ นะครับทีนี้นะครับตัวเครื่องของมันนะถ้าเราต้องการที่จะดึงสายออกหรือว่าจะเปลี่ยนสีของเส้นใย filament นะครับเราก็สามารถกดปุ่มตัว retract ได้นะครับก็จะอยู่ตรง ปุ่มตรงนี้เลยนะครับทีนี้เมื่อเรากดแล้วนะครับมันก็อาจจะกระพริบนะครับซึ่งหมายความว่ามันกำลังอุ่นหัวพิมพ์นะครับจนกระทั่งมันจากเดิมที่กระพริบเร็วเนี่ยกระพริบช้าลงเนี่ยเราก็ถึงค่อยใช้นะครับมือของเรานะครับค่อยๆลองใช้แรงดึงออกดูนะครับว่าดึงได้ไหมแล้วก็ค่อยๆเอาออกมาเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการเปลี่ยนสีของเส้นใย filament นะครับ โอเคก็จบไปนะครับทีนี้ต่อไปเนี่ยผมจะนำไฟล์ G-code มาจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งจากคู่มือเนี่ยเขาก็แนะนำว่าให้ไปเอาได้ฟรีจากที่ www.toy123d.com นะครับ ผมก็ เข้ามาเลยนะครับ นะครับหน้าเว็บไซต์ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับมันก็จะมีเมนู Home นะครับมีเมนู Model Library แล้วก็มี Video Card แล้วก็มี Download Center อะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าหลักๆเราเนี่ยก็จะเข้าไปที่ตัว Model Library นะครับ ปึ๊บเรากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีส่วนของไฟล์ที่เป็น format แบบ STL Model Library นะครับ STL เนี่ยก็หมายความว่า ถ้าเรามีไฟล์แบบ STL เราก็ต้องไปเข้าตัวแปลงเพื่อให้มันเป็น G-code นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ไฟล์ที่เป็น G-code เลยนะครับเราก็สามารถโหลดแล้วเอาไปไว้ในแฟลชไดรฟ์นะครับแล้วเราก็เอาไปเสียบที่เครื่องปริ้นของเรานะครับแล้วก็ปริ้นได้เลยนะครับซึ่งอันนี้ผมจะมาแนะนำโดยการโหลด G-code ก่อนนะครับผมก็มาดูที่ส่วนของ G-code เลยนะครับก็จะมีหลายห้องนะก็จะมี Library A อะไรแบบนี้เนาะนี่มันก็จะเป็นมีห้องย่อยอีกนะครับว่าเป็นรูปแบบนี้เนาะแล้วก็ ลองโหลดมาใช้ได้นะครับเช่นผมจะลองโหลดรูป Bulldog แบบนี้เนาะเราก็ลองกดดูนะครับปุ๊บ มันก็จะมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับนี่ก็คือเป็น bulldog.g code เนาะเราก็กดเข้าไปนะครับปุ๊บนะครับผมก็จะได้แล้วนะครับว่าเป็นไฟล์ .g code นะครับซึ่งนามสกุลตัวนี้สามารถนำไปใส่ใน micro SD card ได้ นะครับ แล้วเราก็ เอาไปเสียบไว้ที่ปรินเตอร์ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ผมจะไม่ปริ้นให้ดูนะ เพราะว่ามันน่าจะได้แหละนะครับถ้างั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้างั้นเนี่ยผมก็ขอจบการรีวิว แกะกล่องนะครับ เป็นเครื่องปริ้น 3 มิติของ EasyThreed นะครับ รุ่น K10 แต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ